เฮ้ย สวัสดีครับ ผมยอดจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยด ไม่ใช่นะครับ ผมเฟรนด์ พีระกฤตย์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ลาน INTANIA นะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจุฬาทุกท่านนะครับ อยากจะบอกฮะว่าวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับ เรามีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับ นั่นก็คือ INTANIA Music Fest นั่นเอง เทศกาลดนตรีนะครับ นับถอยหลังเข้าสู่ปีที่ 111 ของวิศวะจุฬานั่นเองครับ พบกับศิลปินมากมายครับ ทั้งพี่อิ้งค์ วรันธร วงเกสโนวาวง IMC วงบัญชี และที่สำคัญมี Step Out ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังมองหา Food Ticket แบบนี้อยู่นะครับผมเป็นบัตรแข็งแบบนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเฟรนอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ มาดูหนังกันนะครับผม Shutter กดติดวิญญาณหลอนนะครับ และร่วมพูดคุยกับพี่โอภาคภูมิวงศ์ภูมินะครับผู้กำกับหนังนะครับ ในหัวข้อสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้เกิน 100 ล้านนะครับ หนังไทยสู่ฮอลลีวูดนั่นเองครับ พิเศษนะครับสำหรับ 300 ท่านแรกนะครับ รับบัตร Food Ticket นี้ไปเลยนะครับ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะครับ ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ